สวัสดีนะครับต้องคนเมืองนะครับ วันนี้มีเทศกาล ที่เขตเขาจัดครับ กับข้าวเต็มแล้วครับ คนเยอะมากวันนี้ครับ เทศกาลกระตุ้นเศรษฐกิจครับ เขตทุ่งครุนะครับ
เหมือนและไม่เหมือนใครมีที่นี่ตรงนี้เจ้าเดียวขอท้าพิสูจน์ว่าอร่อยจริงๆ
กับข้าวเต็มแล้วเทียบแล้ว คนเยอะมากครับ งานนี้
รู้จักกันมานานด้วยประสบการณ์สิบกว่าปีน้องเอ๋หมูย่างเกาหลีต้นตำรับเจ้าตำราน้ำจิ้มรสเด็ดสูตรสมุนไพรน้องเอ๋หมูย่างเกาหลี
ครับ ข้าวเยอะเลยครับ
บริการที่นี่ตรงนี้ราคาเริ่มต้น
หอยทอด
สามสิบเก้าบาท
มาเที่ยวมาชมได้นะครับตลาด ที่ สนามกีฬา เขตทุ่งครุครับ นักศึกษา ของกินเยอะนะครับ น่ากินทั้งนั้นนะครับ ไป ไปดูครับไปดูครับ ดูเรื่อยครับ เป็นเทศกาลกระตุ้นเศรษฐกิจ ให้คนมาจับจ่ายใช้ของซื้อปลาหมึก วันนี้ฝนตกครับ ตอน สิบโมงฝนตกแรงมาก
ไม้ละสามบาทเท่านั้นเองนะฮะมีโอกาสนะแวะเวียนมาก่อนนะครับทางนี้นะครับทางนี้ครับ
ของกินเยอะครับของกินเยอะ
ทางนี้ครับไปไหนแล้ว
ตอนท้ายเหรอครับ
งงง
อ๋อ
ลูกชิ้นหมูไม้ละสามบาทจ้าทางนี้จ้าเฮ้ย
ครับ ไก่ย่าง เดินลำบากนิดนึงครับฝนตก ถ้าฝนไม่ตกแล้วโอ้ดีเลย ดูครับของกินเยอะครับ ชิ้นละสิบบาท อันนี้สิบบาทครับ ถูกๆครับ ไม่ขายแพงนะครับ มหกรรมกระตุ้นเศรษฐกิจครับ ของเขตครับก็จัดกันนะ ไป ปลาลูกโป่งครับ โอ้นักเรียนนักศึกษาเต็มครับปลา ปลาลูกโป่งเด็ก นี่ครับ โอ้ นี่ครับ เด็กนักเรียนนะยิง ไป ร้านค้าเยอะครับ ป่าด้วย อืมฝั่งนี้ก็ได้ครับ
ดูดีนะมีระหว่างครับเบอร์สิบครับหมายเลขต่อไปหมายเลขสาม เบอร์สาม เบอร์ดีนะหมายเลขต่อไปครับหมายเลขสี่ เบอร์สี่เอาเบอร์สี่บิงโก
เห็นแล้วครับ
ฮ่านี่
เห็นแล้วครับโอ้โห
นี่สี่วงนอกนี่เอายังไม่รู้ตัวเลยว่าตัวเองสี่ดูที่เอา
ดูครับยิง
สี่วงนอกกับเบอร์ยี่สิบสองเบอร์สิบแล้วก็เบอร์ ตัวพี่ตัวแถมคนนี้นะเบอร์สี่นะ ที่
น้องๆนักศึกษาเต็มไปหมดเลยครับ
แล้วกันแต่คนละทีนะ แต่ว่าเอาหมอนเอาหมอนไปได้ห้าบาทเชิญ
เลิกเรียนมาก็แวะ แถวนี้มันใกล้โรงเรียนครับ
คุณตัวจะ
โรงเรียนมัธยมโรงเรียนประถม
อาจารย์ดูได้ที่หมอนแดงสามใบยี่สิบบาทอาเชิญนั่งเลยจ้า
โรงเรียนมหาลัยครับ มหาลัยเทคโนโลยีราชมงคลครับตรงนี้
อ่ารอบนี้เป็นรอบตุลาการนะโอยอนนะ
คนเลยเยอะครับ
สามใบยี่สิบบาท เออ สามใบยี่สิบบาทจ้า
กระจาย
ไอ้ขี้หนูไม่เอาก็มา
ไป ดู โอ้โห
ดวงกำลังขึ้นนะ <laughs>
ดูแล้ว
อ่าสามใบยี่สิบบาทเชิญจ้า วันนี้วันสุดท้ายแล้วนะวันนี้วันสุดท้ายแล้ว
โอ้วันสุดท้ายแล้ว วันสุดท้ายครับ คนเลยเยอะ ต้นเดือนด้วยเหรอครับ
อาเชิญนะก็จ้า
ต้นเดือนแล้วเหรอครับ
สามใบยี่สิบบาท
โอ้วันสุดท้ายโอ้ ดูนะครับดูครับ คนเยอะมากครับ เดี๋ยว เย็นๆนะมืดๆเนี่ยยิ่งเยอะครับ ดู เรือเต็มแล้วโอ้ มาเที่ยวได้นะครับ เขตทุ่งครุครับ สนามกีฬากลาง ฉลามเฉลิมพระเกียรติเราเรียกสนามเฉลิมพระเกียรติ ครับ กับข้าวเต็มแล้ว น่ากินทั้งนั้นนะครับ ขนมจีนก็มี เทศกาลกระตุ้นเศรษฐกิจ ขนมหวาน ดูนะครับ ข้าวเพียบ เยอะมากครับ เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นดีกว่าข้ามฝั่งนี้ ฝั่งนี้มาแล้ว ขอโทษนะครับมีเสียงเพลงด้วยนะพวกรถบัมก็มีรถบัมนั่น มีรถบัม มาเที่ยวมาชมได้นะครับ ของกินของใช้มีเยอะ เรื่องของใส่ได้ครับ เสื้อมือสองก็มี น้ำหอม ของหลายครับคนหลาย ไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยว มันมีรถบัมมันเสียงเพลงก็ดังครับ ไปเด็กหน่อยนักเรียนนักศึกษาเต็มเลย ผมหมดบริไทยเลย ศูนย์กีฬาเล็กน้อยเลยออกกำลังกายครับ ในศูนย์กีฬาตัวนี้ครับเขาก็เลยจัด เทศกาล จัดได้สนามกว้างครับสนามนี้ คนเต็มครับคนออกกำลังกายเต็มเลย เล็กน้อยนักศึกษาเต็มเลย เต็ม เล็กน้อยนักศึกษาเต็มเต็มครับมันไกลมหาลัย มีมหาลัยมีโรงเรียนหลายหม่องครับที่นี่ครับ สี่ห้าหม่องเนาะ เลิกเรียนกันเต็มมือครับผมก็พูดหน่อย คิดว่าสมัยแต่ก่อนเป็นหน่อยได้ปะ แบบ ม่วนแหละเล็กหน่อยเตะบอล ครับ ปลอดภัยนะครับเล็กหน่อย มีรอพ่อมีอย่างดูแลอย่างดีนะครับตำรวจอย่าง อืม ปลอดภัย ปลอดภัยสูงครับในกรุงเทพ
เรามีบริการส่ง เดลิเวอรี่ได้เลยครับกับหมูน้ำจิ้มแจ่วเนื้อน้ำจิ้มแจ่วรสแซ่บเพียงไม้ละสิบ
มาเที่ยวมาชมหน่อยนะครับใครอยู่ใกล้ในเขตทุ่งครูนี่ครับ มาได้เลยครับสนามกีฬากลาง มาเที่ยวมาชมได้มาอุดหนุนกันครับ กระตุ้นเศรษฐกิจครับ หมูยอง หมูยำ ยำปูครับยำปูม้า ตัวละสิบบาท มาเที่ยวมายิงโอ้ โอ้แน่นอนนะ ยิงแม่นเนาะ ครับเล็กน้อยก็มักแล้วครับแนวไหน <laughs> มักยิง ตัวจักบาทเหรอ เจ็ดนัดยี่สิบบาท เจ็ดนัดยี่สิบบาท อันนี้ครับ ลองเล็กน้อย นายจัดงานแบบนี้เนี่ยเรื่อยๆครับทุกเขตอาจจะมีนะเนี่ยครับ กระตุ้นเศรษฐกิจครับเห็นไหมครับ โอ้เงินหมุนเวียนเขาแล้วครับค่าเช่าถูกนะครับนี่ เพราะผู้ว่ามัน ลดค่าเช่า ในพื้นที่ ดูครับ
นี่เอารอบหนึ่ง ดวงกำลังขึ้น ดวงกำลังขึ้น
บ่ได้ขายเด้อ นม
สามใบยี่สิบบาทเชิญจ้า
ขวดเท่าไหร่สิบบาทอะ
วันนี้วันสุดท้ายแล้วนะ ไม่ได้วันนี้น่าเสียดายบอกไว้ก่อน
อ่านมแพะอันไหนนะ กินได้เหรอ นมแพะใช่ โอ้ดูดูโอ้โห หิวหิวหิว
เลือกบัตรเลยหนูสามใบยี่สิบบาท คนละชุดไปเลยวัดดวงไปเลย
โอ้ โอ้โห หิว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  โอ้โห ไอ้อีกอีกอันหนึ่งให้ตัวนี้นะ ให้ตัวนี้โอ้ยังยังยัง
เชิญนั่งครับสามใบยี่สิบบาท วันนี้วันสุดท้ายแล้ว
วันละสิบบาทครับ วันละสิบบาท นี่ครับ
อ้าวเฮ้ยคนสวยด้านหน้ามาสิสามใบยี่สิบบาทแล้ว
สิบบาท ว้าว จุกหลุดเลยไหม
สามใบฮะสามใบยี่สิบบาทเชิญจ้า
วันนี้วันสุดท้ายเหรอครับ วันละสิบบาทอะ จะบังลอยวะ อ่ะ
คนละสามไปเลยวัดดวงไปเลยเอาเชิญนั่งครับจ้าสามใบยี่สิบบาทเชิญครับ
วันละสิบบาท ครับ ให้ฮะให้นมแพะ ไป ได้อีกรอบครับ แม่นวะ
เลือกบัตรจำเบอร์กันเลยนะสามใบยี่สิบบาท
โอ้เนี่ย เออแน่นอนนะ
เชิญนั่งเลือกบัตรและเบอร์เลยจ้า
โชว์โชว์โชว์ ว้าว เอ้ยแน่นอน แน่นอนแน่นอน
เวลาบัตรจำเบอร์กันที่พร้อมพร้อมออกเดินทางหาผู้โชคดีครับหมายเลขแรกตัวแรก
มาเที่ยวได้นะครับ ที่เขตทุ่งครุนะครับสนามกีฬากลางครับดูเลย
หมายเลขตัวแรกนะครับหมายเลข
สาวนักเรียนเต็มเลยครับ ผมถ่ายให้ดูครับ
เบอร์ยี่สิบเจ็ดนะครับหมายเลขตัวแรก
เนี่ยสนาม นามกีฬากลางครับ ที่เขาวิ่งออกกำลังกายครับ
เบอร์ยี่สิบเจ็ดฮะ
แจกตัวใหญ่ลูกมาดูกันแล้วแจกตัวใหญ่เลือกได้
ไปเที่ยวมาชมได้นะครับไป
เอาไปเลยหนึ่งตัว
นู่นหนูๆนั่นเด็ก
เรียบร้อยเลย
ๆเด็กหน่อยฮะนักเรียน
เอาเลยเลือกได้ครับ
ม่วนแล้วได้หลังเรียน
หมายเลขต่อไปครับหมายเลขเก้า
เอารถมาฟองสามใบใช้ตุ๊กตาตัวใหญ่
เบอร์เก้านะ
ดู นี่หนึ่งตัว
หมายเลขเก้าเบอร์เก้านะดูให้ดีนะหมายเลขต่อไปหมายเลขสิบเก้า
สะบัดข้อมือหมุนติ้วๆอ่าหลามมาหลาม
เบอร์สิบเก้า
หลามสวย
ดูให้ดีนะดูให้ฟังครับหมายเลขต่อไปหมายเลขเจ็ด
เรา
เกือบไปแล้วโอ้โหตัวใหญ่ได้แล้วหนึ่งตัว
เบอร์เจ็ด
เอาดูได้เล่นได้ครับผมแจกตุ๊กตาตัวใหญ่
หมายเลขเจ็ดครับเบอร์เจ็ดนะหมายเลขต่อไปหมายเลขเบิ้ลเบอร์สิบเอ็ด
ให้ลองฟรีครับ ฝากระป๋องให้ที่รถมาฟองสามใบแล้วตุ๊กตาตัวใหญ่ลองได้เล่นได้
สิบเอ็ด หมายเลขสิบเอ็ดครับหมายเลขต่อไปหมายเลขสิบสี่
เลือกได้นะครับเลือกได้เลย
เออ
ลูกละตัวตัวละลูก
สิบสี่
เนี่ยครับ
เบอร์สิบสี่นะ
เลือกได้ลองได้นะครับแจกตัวใหญ่เลยแจกตัวใหญ่
หมายเลขต่อไปหมายเลขสิบห้า
เอาลูกละตัวให้ลอง
จับฉลากได้วะ
เอาดูหน่อยด้วย
เบอร์สิบห้าครับ
ดูดูดู
หมายเลขสิบห้าผ่านไปครับหมายเลขต่อไปหมายเลขสอง
เอาลูกตัวฟองสามใบ ลองฟรีลองได้ไม่ต้อง ไม่คิดตังค์
เบอร์สอง
ลองฟรีไม่เสียตังค์แจกตัวใหญ่ด้วย
จับฉลากได้วะ
หมายเลขสองนะหมายเลขต่อไปหมายเลขยี่สิบเก้า
เลือกได้ จับดู ตัวละลูกลูกละตัว
นี่ครับจับฉลาก
ยี่สิบเก้า
จับฉลาก
เบอร์ยี่สิบเก้านะหมายเลขต่อไปหมายเลขสิบสอง
ยิงปืนนะครับ
ไม่ตังค์เลยเออแจกตุ๊กตาตัวใหญ่
ยิงเป้า
สิบสองวิ่งสู
ลูกละตัวลูก
คนมันหลายโอ้โหครับ
้
นิดหน่อยนะ
ตัว
เยอะมาก เอาฝนมาตกเนี่ยก้นสิไหลก็นี้ครับนี่มันฝนตก อ่า ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับกล้องคนเมือง ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับที่เข้ามาชม นะครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ เฮงๆรวยๆครับ